สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดีครับ ได้ยินเสียงนัดชัดไหม ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ขอดื่มน้ำทีพี่ๆเดี๋ยวเข้าไปลุยกันต่อ สวัสดี800กว่าท่านฮะโอ้โหแป๊บเดียวเอง ถูกอกถูกใจแน่นอน อย่าลืมนะผู้ใหญ่ใจดีนะทุกคนครับ เมื่อทางสีฟ้าเมื่อกี้นะ โอเคนะพี่ๆนะ นัดฝากด้วยนะครับ นัดขอดื่มน้ำทีพี่ สัญญาณเตือนแล้วพี่ มีสัญญาณเตือนแล้ว สัญญาณเตือนแล้วหนึ่ง เหรียญไว้ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงทุกคน ไปนี่ก่อน เอาพี่ลมมาแรงจัดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ลมไม่มีเลยพี่เอ้ย พี่ลมกระโชกแรงเลย ก็อยากลองดีเหมือนกันวะ สวัสดีฮะสวัสดีครับ 1,500 ท่านพี่ๆ เพิ่งมาจากทางสีฟ้านะพี่ๆวันนี้เป็นคิวของสีฟ้าแต่ลูกพี่ๆเพื่อนๆอยากให้มาที่นี่หน่อยนึง ยังไงตีตั๋วด้วยนะครับพี่ๆจ่ายค่าตั๋วด้วยท้ายรายการ <coughs> อะไรวะ เสียงชัดไหมพี่ๆครับ จะบอกให้ตอนปิดกล้องอะพี่ๆหมาหอนระงมเลยพี่ๆขอบคุณนะของขวัญขอบคุณมากๆเลย ใครที่มันยังไม่ได้ดูนะ ตอนช่วงต้นนะไปดูทาง หลอนแก้เหงานะครับเพจหลอนแก้เหงาได้นะพี่ๆนะอันนี้เป็นช่วงแถมครับพี่ๆ แล้วอย่าลืมนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่ๆ นะครับช่วยกันแอดกันไปด้วยพี่เราบอกนัดบอกว่ามาจาก หลอนแก้เหงามาจากพี่นัทนะ มีตัวเลขก็ไปที่นั่นได้ คนยืนตรงไหนพี่ๆไม่มี โอ้ยมืดตึ๊บไปแป๊บนึงนะเร่งแสงแป๊บนึง เดินก็เหนื่อยแล้วใช่ <laughs> ตรงประตูมีเงาเช็คแล้วพี่ๆไม่มีฮะ มา มึงมีกี่ร่างมีกี่ตัวผมไม่รู้หรอก มึงช่วยสื่อสารแล้วกัน คนดูตรงนี้จะ 2,000 แล้ว แป๊บเดียวเอง เขาอยากเห็นพวกท่านทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย เดี๋ยวจะแผ่บุญให้ ผมขอขึ้นบ้านไปอีกสักครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ขอให้มาสื่อสารให้เห็นชัดๆ ได้ยินเสียงนัดชัดใช่ไหม ใครไปดูช่วงต้นได้นะพี่ๆนะทางสีฟ้านัดเพิ่งออกมาจากทางเพจหลอนแก้เหงา1 ชั่วโมงเต็มอยู่ที่นั่น ต่อตรงนี้สัก10 นาที ข้างหลังนั้นเห็นเหมือนมีอะไร มาแล้วบนบ้านอะยังไง เฮ้ยหนึ่งเฮ้ยมีเสียงเว้ยพี่มีเสียงเว้ย ยังอยู่ว่ะนัดพร้อมแล้วพี่ อีเหรียญไม่เอามาพี่ เสียงอะไร ถือลำบากนะต้องถือไฟฉายพี่ถือลำบากมากไม่เป็นไรใช้วิ่งเอาพี่ ใช้วิ่งเอา หลังนู้นอ่ะมันมีวิญญาณอยู่หรือเปล่าวะ มานะบ้านหลังนี้นะกูจะขึ้นบ้านหลังนี้ เขาบอกให้ระวังบันได เราทำใจพอสมควรแล้วมาที่นี่ ไหวไหวพี่ อย่าให้มันพยายามเข้าสิ่งเข้าแฝงอย่างเดียวแหละ มันอึดอัดมันจะหายใจไม่ออก ว่าให้มาสื่อสารนะไม่ให้แฝงอะไรทั้งนั้นนะ ต้องคอยระวังพี่ๆเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันจะพุ่งหาแบบเราตอนเราเผลอๆอะ สวัสดี 2,200 ท่านนะ ขอนั่งที่เดิมเลยพี่นะ นี่ฮะ ข้ามไปข้ามมาเลยพี่นี่ อุ้ย มียันมีอะไรก็ไม่รู้นี่ นี่เหมือนมีแบบรูปร่างเด็กหรือหมา ขึ้นมาดิ มีตรงนี้มาที่เดิมเลยพี่ๆมาอีกเนี่ย ขึ้นมาสิขึ้นมาเลย ตะกายขึ้นมา มึงรู้จักชื่อกูได้ยังไงวะ ตอนที่มันนั่งในทางเพจพี่ๆ เหมือนเรียกชื่อนัดอะตรงนั้น เหมือนตะโกนเรียกอะไรสักอย่างอะ พอตอนหลังๆแม่งมาเหมือนตะกายขึ้นมาแล้วเหมือนคานเกาะ ตามพื้นเนี้ย มันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ สองคน มีผู้หญิงผู้ชาย มีผู้หญิง เหมือนคนแก่ๆอยู่แถวเนี้ยอยู่แถวบนบ้านหลังคาเนี่ยแต่ผู้ชายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ เฮ้ย เสียง เฮ้ยข้างล่างใครอะ ใครวิ่งอะ เฮ้ย มาอีกแล้วพี่ๆ มาอีกแล้ว กูอยู่ได้ กูอยู่ได้ มาสิ ไฟเขียวดูนะพี่ๆ นะ ลองไฟเขียวดู มา อยากเจอว่ะ เข้ามาดิ เข้ามาเลย มันอยู่ข้างๆ นัดวะ โอ้ย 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 พี่เจ็บ มันกระชากพี่ ตัวนั้นกระแทกกับไม้หน้าสามที่อยู่ข้างๆ เนี่ย หมวก เดี๋ยว หมวก เฮ้ย หมวกหลุดอยู่ข้างบนพี่ๆ มันอยู่ในห้องอันเนี้ย อยู่ห้องนี้ใช่ปะแล้วนัดยืนอยู่ตรงกลางอะ มันไม่เหมือนแบบคนจับตัวพี่ๆมันเหมือนแบบมันเป็นลมอุ้มอะ แล้วก็ดันตัวให้กระแทกนัดกระแทกกับไม้หน้าสามข้างเนี้ยข้างเนี้ย เนี่ย เหมือนแบบจะเอาหัวให้เอาหัวฟาดพี่ๆนะก็เอามือกันเอาไว้ เจ็บพี่ๆหัวไหล่กระแทก หลายที่มาก ไม่ต้องไปว่าไหมพี่ เราอยากเจอนัดท้าทายเขาเองอะ น่าจะเป็นแผลตรงหัวไหล่พี่ อุ้ยเสื้อขาดเลยมั้งเนี่ย เหมือนเสื้อขาดเลย แป๊บนึง เสื้อน่าจะขาดข้างหลังพี่ขาด โดนตะปูด้วยแหละ มีใครเรียกนายอีกแหละ หูนัดแววหรืออะไรก็ไม่รู้พี่ๆ เสียงผู้ชายตะโกนเรียกอะจากเหมือนนอกอยู่นอกบ้านอะ นี่พี่ๆ นี่ไง เห็นปะ มีรูเลย ตัวนั้นกระแทกกับอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย ซึ่งมันเป็น เนี่ย ไม้หน้าสามเนี่ย เห็นปะ ใครวะ ใครเรียก พี่เสียงผู้ชายปะ ใครวะ ใครเรียกอะ ท่านบอกเลยเขาเรียกชื่อเลยปะ ใช่ไหมพี่ ใครวะ ใครอยู่แถวนี้ปะเนี่ย สวัสดี 3,300 ท่านเลยพี่เกินเรื่องแล้วเนี่ย นัดไม่ได้บอกว่ามาไลฟ์ที่นี่เนี่ย นัดไลฟ์อยู่ทางเพจหลอนแก้เหงา ครบชั่วโมงแล้วนัดก็มาแถมนี่สัก10 นาที แต่ไม่คาดว่า พี่ๆจะมาดูเยอะกันขนาดนี้อ่ะ แต่ก็ดีว่าอยู่เป็นเพื่อนกันนะดีแล้ว ตอนนี้ดีกว่า ใครเรียกนัด อุ๊ย โทษโทษโทษ เตะบาท มึงจะดีแต่เรียกดิวะ ปวดไหล่มากเลย โอ้โห จะควักตังค์ให้ไม่มีตังค์สักบาทเลย โถเอ้ย ไม่มีติดคากระเป๋าเลยพี่ๆ จะใส่บาตรให้ ให้สัมภเวสีดวงวิญญาณพวกเนี้ย สวัสดี 3,500 ท่านนะพี่ๆ ลองส่องใต้บันไดอะ ได้ครับพี่ๆ นัดจัดให้ นัดว่า TikTok มันได้ยินชัดนะ พี่ๆได้ยินอะไรไหม พี่ๆได้ยินไหม ใต้บันไดใช่ไหม เนี่ยพี่ๆได้ยินเสียงปะ นัดต้องมาถือกล้องแถบมือซ้ายแล้วพี่ๆ มือขวายกไม่ได้แล้ว มันตึงไปแล้วพี่ๆ บาทยังอยู่พี่ๆ บาทไม่หาย ที่นี่มีเรื่องราวมากมายนะ ทั้งนัดและน้องอ่ะ ที่เคยมาที่นี่มาหลายปีก่อน ที่ร้ายแรงคือ แม่งมันทำเป็นเหมือนบ้านทำเป็นเหมือนทักอะ จำได้ไหม ที่เหมือนเดินไปทางนู้นอะ แต่ทักอยู่บนบ้านพี่ๆ เราเห็นว่าน้องลงมาจากบ้านเดินไปทางนู้นพี่ๆแต่ทักอยู่บนบ้าน เราก็เรียกแล้ววิ่งตามหูตาแหกแล้ววิ่งไปหามันทักอยู่บนบ้านพี่ๆทุกคนก็เห็นภาพก็เห็นว่ามันเป็นทักเดินไป บาทอยู่นี่ครับพี่ๆ แล้วอีกครั้งนึงที่นัดมาพี่ๆนัดก็นึกว่าชาวบ้านมาพี่ๆนะครับ นัดก็ไปคุย ทักอยู่บนบ้านนัดก็เดินลงมาคุยนะฮะ ทักบอกมันคุยกับใครทักบอกมึงคุยกับใครเขาบอกทักมาบอกนัดคุยกับลม นัดเห็นเป็นคนแก่เหมือนป้าเขามาถามว่ามาถ่ายรายการมาทำอะไรเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย นัดก็ยืนคุย ทักมันก็ยืนอยู่บนบ้าน ทักถือกล้องด้วยมั้ง บอกว่ามึงพูดอยู่คนเดียวเลย ขอบคุณมากๆพี่ๆน่าจะมาไลฟ์แป๊บเดียวพี่ๆก็ดูกันเยอะแยะไปหมดเลย สถานที่อันตรายพี่ยิ่งดึกยิ่งแรง แต่จะแรงแค่ไหนมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของนัดแหละต้องพิสูจน์ให้ทุกคน นะครับ ได้รับชมกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่ๆครับ นะ ดูนัดดูอย่างฉลาดอย่างงมงายพี่ๆนัด พยายามใช้ คิดแยกแยะ บางทีมันอาจไม่ใช่ก็ได้เสียงที่เราได้ยิน เป็นเสียงผู้ชายที่เรียกนัดนัดนัด มันอาจจะเป็น กิ้ง นั่นแหละ <laughs> ที่นัดบอกกับพี่ อาจจะเป็นเสียงกิ้งกือก็ได้พี่ เหี้ยแม่ง นัดอยู่แถวสี่คิ้วนี่พี่จะถึงสี่คิ้วแล้วรู้งี้นะ พรุ่งนี้จะไป นครราชสีมา รู้อย่างนี้เอาเสื้อผ้ามาดีกว่า เพราะว่าจะเข้าไปโคราชแล้ว มันจะเข้าเมืองโคราชพี่ คนบอกว่ามีคนยืน มันไม่มีนะพี่ พี่ๆครับไปดูต้นรายการได้ทางเพจหลอนแก้เหงา น่าจะทะลุหมื่นแล้วมั้งไปกดติดตามหลอนแก้เหงาด้วยพี่ทางสีฟ้า พี่ๆต้องพิมพ์คำว่าเพจหลอนแก้เหงาพี่ๆจะเจอ ขอบคุณมากพี่ๆพรุ่งนี้เจอกันนะพี่ๆพรุ่งนี้อาจจะได้โลใหม่ นะพรุ่งนี้นัดเข้านครราชสีมาพี่ๆครับนะครับ ไปตีหม้อเอ้ยไม่ใช่ นะฮะ หาโลสนุกๆให้คนได้ดูกันนะครับ พี่ดูทางดิ มืดมิดมากพี่ๆนัดอยู่บนเขานะพี่ๆ นัดอยู่บนเขา นัดไลฟ์มาแล้วทุกคนครับในเพจ1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มาไลฟ์ตรงที่ทุกคนบอกให้มาที่ TikTok หน่อยนะฮะมาแถมหน่อย นัดอยู่บนเขาเลยพี่ดูนะดูทางนู้นนะ นี่คือทางลงเขาไปพี่ ไม่มีบ้านคนเลยพี่ดูนี่ มืดมิดเลยพี่ อ่ะพี่ๆครับพรุ่งนี้เจอกันนะ สามทุ่มสี่สิบห้า ที่นี่ TikTok ครับเวลาเดิมนะครับ รัก และชื่นชอบในรายการแบบนี้พี่ๆครับไม่ต้องพูดมาก support ช่วยเหลือนัดด้วยครับ ฝากด้วยนะแคปไปด้วยครับพี่ๆแคปไปด้วยครับ แคปไว้นะครับพี่ๆ แคปเอาไว้ครับขอบคุณนะของขวัญที่ส่งมาให้วันนี้ขอบคุณนะครอบครัวอังเปาด้วยนะครับวันนี้เอา ไส้ นะไส้องไส้อั่วมาฝากขนมขนมอีกเยอะแยะมากมายมาจากเชียงราย แวะมาหานัทที่เสนาเลยนะครับทั้งครอบครัวน่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจจริงๆนะครับอร่อยมากนะครับ อร่อยจริงๆ ขอบคุณนะครับขึ้นรถก่อนพี่ๆโอเคครับโอเคนัทเองก็ไม่ไหวเดี๋ยวเจออะไรแล้วคงไม่ไหวแล้วเพราะร่างกายมันหมดอ่ะมันหมดจริงๆพี่ๆไม่รู้เป็นอะไร นะครับขอบคุณทุกคนนะรักทุกคนนะครับพรุ่งนี้เจอกัน สามทุ่มสี่สิบห้า location หลอนๆนี่ไงโลกิ้งกือ เนี่ยนะบอกว่าเสียงมาจากกิ้งกือจริงๆด้วย มีเสียงเรียกใช่ไหมนี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเรียกใช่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 มีเสียงเรียกอยู่แต่นัทไม่ได้ขานรับ ขอบคุณนะพี่ support ช่วยเหลือนะครับนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไว้เติมน้ำมันแค่นั้นแหละนะครับไปทุกคนครับ เดี๋ยวนะท่องปิดนะท่องปิดนะครับ เดี๋ยวท่องปิดในรถเลยให้เข้ารถก่อนแล้วกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ บ๊ายบายครับ ไปดูย้อนดูนะไปย้อนดูทางเพจนะพี่ๆนะแล้วก็อย่าลืมผู้ใหญ่ใจดีด้วยทุกคนครับนะแอดไลน์กันไปเยอะๆสวัสดีครับ